ทุกคนรู้จักรังสีไหมคะ รังสี <coughs> รังสีนั้นถ้าหากเราลองสังเกตดูเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเรามากๆ ทั้งโรงงานอุตสาหกรรมและการเกษตรก็ยังใช้กัน ดังนั้นมันสำคัญมากๆในการที่จะป้องกันตัวเองจากรังสี เช่น น้องคีนเข้าใกล้รังสีหรือใช้รังสีโดยที่ไม่ได้ป้องกัน ซึ่งน้องคีนไม่ใช่ก็อดซิลล่าที่จะกินหรือว่าใช้รังสีเป็นพลังงาน ซึ่งมีสิทธิ์ทำให้น้องคีนนั้นกลายเป็นไอโลนซ่า ที่ไม่ใช่ไอโลนซ่าที่ต่อยในหมัดเดียว แต่เป็นไอโลนซ่าที่อยู่ภายในโรงพยาบาลแทน ดังนั้นการป้องกันจึงสำคัญมากๆ โดยเริ่มจากสำหรับผู้ปฏิบัติงานทางรังสีก่อนเลยละกัน การปฏิบัติงานกับรังสีนั้นเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ควรใช้เวลาปฏิบัติงานให้สั้นที่สุด เนื่องจากปริมาณรังสีที่ได้รับนั้นจะขึ้นกับเวลาของการได้รับรังสี และควรหลีกเลี่ยงการได้รับรังสีโดยไม่จำเป็น รักษาระยะทางให้ห่างจากต้นกำเนิดรังสีให้มากที่สุด การอยู่ห่างเท่ากับเป็นการอาศัยอากาศ เป็นกำแพงกำบังรังสีได้ จัดให้มีเครื่องกำบังรังสีให้เหมาะตามคุณสมบัติของรังสีแต่ละชนิด จำกัดขอบเขตของลำรังสี จะมีประโยชน์มากในการป้องกันการได้รับรังสีมากจนเกินความจำเป็น ขณะถ่ายภาพรังสีเจ้าหน้าที่จะต้องมีฉากกั้นรังสีทุกครั้ง และไม่ยื่นส่วนใดออกมาจากฉาก ถ้ามีความจำเป็นต้องจับตัวผู้ป่วยขณะถ่ายภาพรังสี ควรให้ญาติหรือผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับรังสี เป็นผู้จับและต้องสวมเสื้อและใส่ถุงมือกันรังสีทุกครั้ง และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ ติดเครื่องวัดรังสีไว้ติดตัวตลอด ขณะปฏิบัติงานเพื่อตรวจสอบสภาพปริมาณรังสีที่เราได้รับ และควรเช็คสภาพเครื่องมือก่อนทุกครั้ง ดูแลอย่างดีเป็นสม่ำเสมอ อยู่ในสภาพปลอดภัยพร้อมใช้งานตลอดเวลา ผู้ปฏิบัติงานควรระมัดระวังการปนเปื้อนของสารกัมมันตรังสีเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นทางเดินหายใจ การกิน หรือการสัมผัสทางผิวหนังหรือแผล ดังนั้นจึงควรมีป้ายบอกชัดเจน ทั้งเรื่องของชนิดประเภท วันที่ ความแรงของสารกัมมันตรังสี ส่วนสำหรับประชาชนทั่วไป ไม่ควรเข้าใกล้บริเวณที่มีสารกัมมันตรังสี หรือในบริเวณที่มีการปฏิบัติงานทางรังสี หลีกเลี่ยงการถ่ายเอ็กซเรย์หลายครั้ง หรือถ่ายซ้ำโดยไม่จำเป็น สตรีมีครรภ์ควรหลีกเลี่ยงการตรวจหรือรักษาโดยใช้รังสี แต่หากมีความจำเป็นควรปรึกษาแพทย์และปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด สำหรับผู้ป่วยเด็กที่จำเป็นต้องถ่ายเอ็กซเรย์ ควรมีเครื่องกำบังรังสีให้กับผู้ป่วย โดยเฉพาะบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ ผู้ป่วยที่ได้รับการฝังหรือสอดใส่สารกัมมันตรังสี ไม่ควรกลับบ้านก่อนได้รับการยินยอมจากแพทย์ และห้ามสตรีมีครรภ์และเด็กเข้าเยี่ยมผู้ป่วยที่ได้รับการฝังหรือสอดใส่สารกัมมันตรังสี
<coughs> การฝังแร่รังสีนั้นมีสองรูปแบบ นั่นก็คือ แบบที่หนึ่ง แบบถาวร เป็นการใส่ต้นกำเนิดของรังสีภายในก้อนมะเร็งแบบถาวร โดยมีขนาดเท่าเมล็ดงา และอัตราปริมาณรังสีขนาดต่ำ ส่วนใหญ่จะใช้รักษาโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก และ สอง แบบชั่วคราว เป็นการใส่ต้นกำเนิดของรังสีภายในหรือใกล้ๆกับก้อนมะเร็งแบบชั่วคราว โดยจะให้อัตราปริมาณรังสีขนาดสูง มักใช้รักษาโรคมะเร็งปากมดลูก มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม และมะเร็งต่อมลูกหมากนั่นเอง
ทั้งนี้ทางคณะแพทย์และพยาบาลจะเป็นผู้พิจารณาวิธีการรักษาให้เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละราย โดยพิจารณาจากตำแหน่งของก้อนมะเร็งภายในร่างกาย ตำแหน่ง และจะต้องไม่มีการแพร่กระจายของมะเร็งในส่วนอื่นๆของร่างกาย จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
กล่อมน้องนอนหน่อย นอน ฟาด
น้องนอน
ห่มผ้า เข้าไป
นอนนอน
ให้มิดคอ แล้วนอน